สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เป๊ปเร่งสปีดกระตุ้นเรือเล่นเร็วขึ้นหลังได้แรงบันดาลใจจากปารีสรายงานล่าสุดนะครับจากแคมป์ฝึกซ้อมของสโมสรแมนซิตี้เปิดเผยว่าหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของเป๊ปกัวเดียล่าในช่วงเตะชิงแชมป์สโมสรโลกที่จะเกิดขึ้นการปรับให้ลูกทีมเคลื่อนไหวเร็วขึ้นซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงในเกมชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พบกับอินเตอร์มิลานโดยระหว่างซ้อมวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับมีภาพชัดเจนว่าเป๊ปลินเดอร์มือขวาคนใหม่ของเป๊ปกัวเดียล่าได้คอยตะโกนว่าเร็วเร็วเข้าอีกเร็วเข้าอยู่ตลอดเวลาตอกย้ำทิศทางการเล่นเน้นสปีดและความเฉียบคมให้มากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ตามรายงานเปิดเผยว่าแผนการเสริมทัพของเรือใบสีฟ้านั้นยังอาจไม่จบลงแค่4คนเท่านั้นเพราะว่าเป๊ปนั้นจะประเมินผลงานทีมว่าดีพอแค่ไหนในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกที่จะเกิดขึ้นนี้ก่อนจะมีการตัดสินใจเพิ่มผู้เล่นหรือไม่ตามรายงานของ ESPN นี่นะครับเป็นความเคลื่อนไหวภายในทีมนะครับเป๊ปบอกว่าตอนนี้นะครับเป๊ปอีกคนนึงนะครับซึ่งคนละเป๊ปกับเป๊ปกัวเดียล่าปัจจุบันเป็นมือขวาของเป๊ปกัวเดียล่านะครับก็ได้พูดคำว่าเร็วอะไรประมาณนี้นะครับบอกว่าให้เร็วขึ้นก็ทำให้ ได้รู้ว่าความเร็วที่จะเกิดขึ้นของแมนซิตี้เนี่ยจะมีเห็นในวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันที่แมนซิตี้เนี่ยได้เตะเป็นครั้งแรกในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกตั้งแต่เริ่มต้นขึ้นมานะครับมาดูข่าวที่2กันต่อเป๊ปเลือกแล้วแบร์โดคือกัปตันทีมเรือคนใหม่แจ็คกอนนักข่าว tier หนึ่งของเดลี่เมลยืนยันว่าแบร์โดซิวานะครับได้รับความไว้วางใจจากเป๊ปกัวเดียล่าแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมคนใหม่ในฤดูกาลนี้หลังจากที่เจ้าตัวเลือกอยู่กับทีมต่อไปแม้ได้รับข้อเสนอมากมายในช่วงที่ผ่านมารายงานของแจ็คกอนนะครับบอกว่าการตัดสินใจนี้สะท้อนถึงบทบาทสำคัญและความภักดีของดาวเตะชาวโปรตุเกสที่อยู่กับเรือใบสีฟ้ามาอย่างยาวนานและเป็นกำลังสำคัญในยุคแห่งความสำเร็จของสโมสรนี่นะครับก็แบร์โดซิวานะครับเป็นคนที่ได้รับเลือกจากเป๊ปกัวเดียล่าโดยตรงพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับกรณีที่ให้แบร์โดซิวาเป็นกัปตันทีมในฤดูกาลนี้มาดูข่าวต่อมานะครับกัปตันคนใหม่ของเราแบร์โดกัปตันเรือคนใหม่เปิดใจขออยู่ช่วยซิตี้ต่อไปแบร์โดซิวากัปตันคนใหม่ของแมนซิตี้ปัจจุบันวัย30 ปีนะครับกำลังได้รับการแต่งตั้งโดยตรงจากเป๊ปกัวเดียล่าถึงอนาคตของเขากับทีมว่าจะได้รับข้อเสนอที่ดีเข้ามาเสมอแต่จนแล้วจะรอดก็ตัดสินใจอยู่กับเรือใบสีฟ้าจนหมดสัญญาปีสุดท้ายนะครับเขาได้กล่าวว่าเมื่อถึงเวลาผมจะบอกมันเองไม่ต้องห่วงแต่ตอนนี้ผมยังเหลือสัญญากับซิตี้อีก1ปีดังนั้นในฤดูกาลหน้าแน่นอนว่าผมจะสามารถย้ายทีมได้แต่ฤดูกาลนี้ผมยืนยันว่าจะขออยู่กับแมนซิตี้แน่นอนผมเคยมีตัวเลือกในอดีตและปีนี้ก็เช่นกันแต่ว่าสุดท้ายผมขอเลือกอยู่ที่ซิตี้ต่อรายชื่อกลุ่มผู้นำชุดใหม่ของเรือใบสีฟ้านะครับโดยมีแบร์โดซิวานะครับผู้ที่สวมปอกกัปตันทีม ขณะที่มีรูเบน ดิอาร์โรดี้แล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์ทำหน้าที่รองกัปตันทีมตามลำดับ นี่เป็นการแต่งตั้งโดยตรงจากเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับก็ต้องตอกย้ำว่าในฤดูกาลนี้นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับเป็นคนเลือกเองนะครับเพราะว่าไม่ถูกใจฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเป๊ป กวาร์ดิโอลาให้สิทธิ์ลูกทีมทุกคนนะครับโหวตนะครับว่าให้ใครเป็นกัปตันทีมนะครับแต่ว่าในฤดูกาลนี้นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับเป็นคนเลือกเองเลยนะครับโดยมีเบร์นาร์โด ซิลวาเป็นหัวเรือใหญ่นะครับตามด้วยรูเบน ดิอาร์โรดี้แล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับที่เป็นรองกัปตันทีมตามลำดับเลยนะฮะนี่ก็เป็นข่าวของแบร์นาร์โด ซิลวามาดูข่าวต่อมานะครับกัปตันคนใหม่ย้ำแข้งเรือใบต้องไม่ลืมความผิดหวังเมื่อฤดูกาลก่อนเบร์นาร์โด ซิลวานะครับทำหน้าที่กัปตันทีมแมนซิตี้คนใหม่ทันทีหลังให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเพื่อกระตุ้นลูกทีมให้กลับมามีความมุ่งมั่นเพื่อทวงความสำเร็จในฤดูกาลนี้โดยชี้ว่าทุกคนนั้นต้องไม่ลืมบทเรียนจากซีซั่นที่แล้วและพร้อมเดินหน้าทำหน้าที่ให้ถูกต้องเขาได้กล่าวว่าพวกเราได้คุยกันเยอะมากเมื่อฤดูกาลก่อนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในฐานะทีมและเราก็ได้เรียนรู้สิ่งสำคัญมากมายจากฤดูกาลที่ผ่านมาผมหวังว่าเราทุกคนจะไม่มีวันลืมมันโดยเฉพาะในฤดูกาลนี้เราจะไม่ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นและจะพยายามแก้ไขมันให้ได้ นี่นะครับแบร์นาร์โด ซิลวานะครับได้ออกมากล่าวนะครับบอกว่าให้ลืมความผิดหวังและก็ได้นำมาเป็นบทเรียนสำหรับในฤดูกาลที่ผ่านมา และปรับแก้ไขอะไรที่ผิดพลาดและต้องนำมาพัฒนาและให้มันดีขึ้นนะครับเอาละครับสำหรับข่าวใน EP นี้แอดมินก็ได้นำมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากแอดมินมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ